เบิ่ง ต้น มะเขือ ต้นมะเขือนี่ ดกแฮงนะพี่น้องนะนี่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังเลย ใส่แต่ขี้งัวพี่น้องเด้อ เห็นบ่ นี่ อ่า ต้นพืชที่ว่าปลอดสารมันจะมีแมงแมงไม้มากัดใบแบบนี้นะ เก็บไป ดกดกเนาะ ใส่แต่ขี้งัวเด้อตัวนี้พี่น้อง เบิ่งโซนตรงนี้ โอ้ตัวนี้ใหญ่เลย ปลอดสารปลอดสาร มะเขือปลอดสาร นี่มะเขือคืนอันนี้นะ ปลูกไว้ เด้ อันนี้ต้นต้นมะเขือ ชนิดแดง นี่ งามงามต้นมะเขือต้นมะฮุ่งเนาะพี่น้อง ต้นมะเพ็ด